สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับต้าอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะต้าจะมาตอบคำถามที่ทุกคนเนี่ยได้ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่า การที่จะสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติขอบเขตหน้าที่ในการปฏิบัติงานมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะลงสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งค่ะ ข้อที่สองนะคะ ต้องจบการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกของสภาตำบล สภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ หรืออาจจะเป็นสมาชิกของรัฐสภาค่ะ ต่อมานะคะก็คืออำนาจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ มีดังต่อไปนี้แหละค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะกำหนดนโยบายโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย และรับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ นโยบายและแผนการบริหารส่วนตำบล ข้อบัญญัติ ระเบียบ และข้อบังคับทางราชการค่ะ ข้อที่สองนะคะ มีอำนาจในการสั่ง อนุญาต และอนุมัติเกี่ยวกับราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ ข้อที่สามนะคะ มีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งหรือถอดถอน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือมีอำนาจหน้าที่ในการวางระเบียบ เพื่อให้งานขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเต็มไปด้วยความเรียบร้อย และก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะก็คือทำหน้าที่รักษาการเพื่อให้เป็นไปตามข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ ข้อที่หกนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบัญญัติในพระราชบัญญัติค่ะ และในกฎหมายอื่นด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคุณสมบัติและขอบเขตอำนาจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ